สวัสดีครับ กับรายการ EthChannel Channel นะครับผม ในช่วงรายการนี้นะครับ จะเป็นการโชว์ความสามารถของพี่ Bume Ethanol นะครับผมเป็นความสามารถที่เขายังไม่เคยบอกใครมาก่อนเลย แล้วก็นะครับจะมาโชว์ให้ดูนะครับความไวของนิ้วครับพี่เขาเล่นคีย์บอร์ดได้ อย่างนี้ เอายังครับเพลงแคนนอนครับเพลงแคนนอน
พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ โอ้โหโอ้โห
เป็นไงครับ
ไม่ธรรมดาเว้ย
เพิ่มเสียงอะไรเพิ่มเสียงอะไร
เดี๋ยวจะมีช่วงที่รูดนะครับ เขาแบบเล่นเนียนมาก อึ้งหลายคนคงอึ้ง จะรูดแล้ว รูดแล้วรูดแล้วรูดแล้วไปตลกข้างล่างไป
ดูนะครับ
ปูให้ซะอย่างดีตลกอะไรดีมั้ยฮะพอแล้ว จะเปิดอีก
ไป
กูเล่นได้โอ้ย พอแล้ว โอ้ย พอแล้ว กูก็เล่นได้ พอเถอะ และ EthChannel Channel มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ